สวัสดีครับ ละครชุดนี้จัดทำขึ้นตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของประชาชนที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมโดยใช้แนวทางชุมชนเข้มแข็ง มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนสามารถดูแลปกป้องหมู่บ้านหรือชุมชนของตัวเองให้ปลอดภัยจากอาชญากรรมและยาเสพติดโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้สนับสนุนและให้คำปรึกษาครับ แนวทางในการดำเนินการสู่ชุมชนเข้มแข็ง 7 ขั้นตอนนั้นเป็นมาตรการป้องกันก่อนจะเกิดเหตุครับเพราะมิฉะนั้นความเสียหายมากมายจะเกิดขึ้นตามมาโดยไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ ตอนนี้เราจะไปดูกันว่าการก้าวเข้าสู่ชุมชนเข้มแข็งเพื่อป้องกันอาชญากรรมนั้นทำได้อย่างไรซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากแต่ถ้าพวกเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจรวมพลังและสามัคคีกันเรื่องที่ยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายครับ 7 ขั้นตอนในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในกิจการตำรวจโดยใช้แนวทางชุมชนเข้มแข็งขั้นตอนแรกก็คือการค้นหาแกนนำครับซึ่งเป็นผู้นำที่ชาวบ้านให้การยอมรับนับถืออาจจะเป็นผู้อาวุโสปราชญ์ชาวบ้านหรือครูอาจารย์ก็ได้แต่ที่สำคัญคือต้องเต็มใจและกระตือรือร้นในการทำงานเพื่อชุมชนครับ เราจะไปดูว่าขั้นตอนการค้นหาแกนนำนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้างเชิญครับ
ว้าย
จะ
อะไรครับครับ
รู้เรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราแล้วหรือยัง
อ๋อโครงการที่ท่านผู้กำกับส่งหนังสือลงมาเหรอครับทราบแล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยรู้รายละเอียดว่าทำอะไรยังไงครับผม
โครงการนี้มีเป้าหมายให้ชุมชนมีความสามารถในการพัฒนาดูแลและป้องกันชุมชนของตัวเองได้ในระดับหนึ่งโดยให้ตำรวจอย่างจ่าอย่างผมเนี่ยคอยให้คำแนะนำสนับสนุนเนี่ย เขามีขั้นตอนในการทำงานให้เราดูเห็นไหม จางดูดิ
ผู้กองว่าจะได้ผลไหมครับ แม้ผมระหวั่นใจจริงๆครับกลัวชาวบ้านเขาจะมาเล่นกับเราด้วยครับ
เราต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่าโครงการนี้ มีประโยชน์กับชุมชนเขาจริงๆเมื่อไรก็ตามที่ชาวบ้านกับตำรวจทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย
ครับ
ก็สามารถช่วยกันลดปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดได้โดยขั้นตอนแรกเนี่ย เราต้องหาแกนนำของชุมชนให้ได้ซะก่อน
เห็นด้วยครับผมฮะแล้วเขาเรียกว่าเราค่อยๆขยายไป สู่ชาวบ้านต่อไปฮะแต่เราต้องทำความเข้าใจให้กับชาวบ้านด้วยนะครับว่าไอ้การทำในครั้งเนี่ย เขาต้องเป็นหลักในการทำงาน สมองเฉียบแหลมเอาธรรมะเข้าแทรกด้วยครับ <laughs> องค์นี้แจ่มเลยครับ อ้าว กูปิวกับลุงนี่หว่าเนี่ย อ้าว
ผมว่างั้นเหมือนกัน
นี่ถ้ามาถ้าต่างคนต่างอยู่มันก็ไม่ได้ใช่เปล่าเพราะปัญหามันไม่ใช่
แต่ต้องช่วยกัน
อ้าว
มัน
แม่คุยปรึกษาอะไรกันอยู่แล้วครับหน้าดำคล้ำเครียดกันเลยทีเดียว
อ๋อก็สัพเพเหระนะจ๊ะ
นี่ได้ข่าวว่าหมู่บ้านโน้นน่ะ ขโมยขึ้นบ้านไปแต่ละวันน่ะจะรู้บ้างหรือเปล่าล่ะฮะ
อืม นั่นสินะมีข่าวอยู่เรื่อยจับได้บ้างหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ก็ตอนนี้นะครับ ก็มีคนมาแจ้งหลายรายเหลือเกินนะครับแล้วก็
โอ้โอ้โอ้
เราก็กำลังดำเนินการอยู่
อ่า
นะกำลังจะตามจับกันอยู่แต่ว่า เนื่องจาก บุคลากรของตำรวจเนี่ยมันมีน้อยจริงๆ
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็ต้องพึ่งพาอาศัยพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลกันหน่อยนะลุงนะ
นะมันต้องช่วยๆกันนะ มันก็อ้าว
เอาละครับ อิ่มละขอบพระคุณมากแล้วผมกลับก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวผมมีโครงการอะไรดีๆแล้วผมจะมาชี้แจงแล้วก็จะมาเสนอให้
อ่า
นะครับนะคุณนะ
อ่าจ้าขอบใจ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 เออ
ครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอทีขอที จานนี้อร่อย
เออ
จ่านี่เหลือเกินจริงๆ
เออเออใครเป็นคนสั่งเนี่ยสรุป
ตรงไหนจ่ามั้ง
<laughs> เอาเถอะนะทำใจพักพวกกันเองอย่าไปถืออะไรเลย <laughs> เออ
ตบมือแล้ว อ่ะ อันแน่ แน่หัวหน้าเด็กหลอกอะไรเด็กๆอยู่เนี่ยฮะ
โอ้โหพี่ก้าพูดแบบเนี้ยไม่ต้องคุยกันเลยดีกว่า
โอ้โห พี่ล้อเล่นล้อเล่นว่าแต่ว่านี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อเมื่อกี้ลินกำลังคุยกับเด็กๆว่าพวกเราเนี่ยจะจัดงานปีใหม่กัน
เฮ้ยน่าสนใจ มีอะไรพี่ช่วยก็บอกนะสำหรับลินเนี่ยพี่เต็มที่อยู่แล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ก้าเอางี้ละกันถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ย เดี๋ยวลินบอกพี่ก้าโอเค
โอเคนะงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่ก้าจะช่วยได้จริงเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันร้องเพลงต่อดีกว่า
โอเคนะ
โอเค
สวัสดีครับพี่บาทสวัสดีครับจ่า
อ้าวโอ้โหนี่กล้า
ครับ
อาทิตย์นี้ว่างหรือเปล่าถ้าว่างยังไงพี่ขอปรึกษาธุระหน่อยนะ
อาทิตย์นี้เหรอครับ ได้ครับแต่ว่าขอเป็นช่วงบ่ายๆนะครับเพราะว่าช่วงเช้าผมมีงาน
โอ้ได้เลยน้องงั้นยังไงเดี๋ยวพี่โทรไปนะ
ได้ครับงั้นผมไปแล้วนะครับไปแล้วครับจ่า
โอเค
ครับผมครับโชคดีครับ
ครับ
จ่า เรื่องโครงการที่จ่าเล่าให้ผมฟังเนี่ยนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะยังไงเดี๋ยวผมขอปรึกษากับคนในชุมชนก่อนนะ
คืออย่างนี้คุณสมบัติผมจะอธิบายให้คุณฟังนะครับ คือแรกๆเนี่ยนะฮะ เราต้องเริ่มต้นทำไปทีละขั้น แล้วหลังจากนั้นที่สำคัญที่สุดเราต้องหาแกนนำเพื่อที่เป็นกำลังสำคัญ นะครับไปทำความเข้าใจให้กับชาวบ้าน หลังจากนั้นเราก็ต้องไปจุดประกายความคิด ศึกษา วิเคราะห์ถึงปัญหาของชุมชน
ครับ
ก่อนที่เราจะปฏิบัติ และดำเนินการ
ครับ
หลังจากนั้นถ้าเราดำเนินการไปแล้ว เราก็มาประมวลผลอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าเราจะสำเร็จไหมฟังดูแล้วมันอาจจะเป็นวิชาการไปหน่อยเพราะว่าไอ้ผมมันเจ้าวิชาการอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าถ้าหากว่าคุณสมบัติทำไปแล้วเนี่ยคุณสมบัติน่าจะเข้าใจมากกว่านี้
ครับ
ยังไงผมฝากคุณสมบัติด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ
คือถ้าหากว่าลำพังพึ่งตำรวจอย่างเดียวเนี่ย กำลังคนของเราเนี่ยมันมีน้อย นะครับก็ฝากทางชุมชนช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาแทนเราด้วย
ครับ
นะครับก็ฝากคุณสมบัติด้วยแล้วกันนะฮะยังไงผมจะมาปรึกษาคุณสมบัติอีกที
ครับเดี๋ยวยังไงผมได้เรื่องยังไงผมติดต่อกลับไป
ครับผม
นะครับผมขอบคุณพี่จ่าครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับผม
ดีแล้วเราจะ ผมว่าเราต้องเริ่มจากการค้นหาการนำชุมชน หรือคนที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือ หรือผู้นำทางธรรมชาติ แล้วจากนั้นให้เขาไปหาทีมทำงาน แล้วก็ให้เขาบริหารจัดการกันเองเลย เราก็กลายเป็นที่ปรึกษา
อืม
แล้วคอยให้คำแนะนำเขาเผื่อเขามีอะไรให้ช่วยเหลือ
ครับ
แต่เราคงต้องดูความคิดเห็นของผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออบต.ไปด้วย
ก็อาทิตย์เนี่ยผมได้บอกกับคุณสมบัติเขาไว้ ว่าจะเข้าไปดูซะหน่อยได้ข่าวว่าเขาจะเกณฑ์พวกระดับหัวกะทิเนี่ยไปประชุมกันตอนบ่าย 3 โมงครับผม
ดีดีเดี๋ยวผมติดรถจ่าไปด้วยแล้วกันนะเผื่อมีอะไรช่วยแนะนำ
อ๋อ จะไปช่วยชาวบ้านหรือจะไปหาใครครับ
จ่าพูดเป็นเล่น ผมไปทำงานนะไปจีบสาวโอเคนะจ่าเดี๋ยววันอาทิตย์เราไปทำงานด้วยกัน
ครับ ครับผม ครับ ทำงาน
อ้าวตกลงเอายังไงกัน
อ๋อผมว่าครูปิวเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วครับที่เป็นผู้นำโครงการเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่รู้จักและส่วนใหญ่ก็เคารพเชื่อฟังครูครับ
ผมเห็นด้วยกับกล้านะครับเราจะรวบรวมคนหรือว่าขอความร่วมมือมันจะได้ง่ายเข้านะครับ
แต่ผมเห็นว่าคุณสมบัติน่าจะรับหน้าที่ได้ดีกว่านะเพราะเขาเป็นประธานชุมชนรู้จักทุกคนในชุมชนเป็นอย่างดีไอการขอความร่วมมืออะไรมันคงจะไม่ยากหรอก
<laughs> นี่ครูครับแต่ผมเนี่ยตอนกลางวันต้องทำงานนะครับ และอย่างหนึ่งเนี่ยผมเองเนี่ยมีเวลาเฉพาะตอนเย็นเท่านั้นเองนะครับถึงจะช่วยกิจกรรมกับชุมชนได้
นี่แต่จ่าเทียมเขาบอกว่าพวกเราไม่ต้องเอาเวลาทำงานมาทำกิจกรรมนี้นะแค่เอาเวลาว่างมาช่วยกันคนละนิดละหน่อยเพื่อให้การทำงานมันไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ยากหรอก
อย่างนี้ใช่ไหม
อ้าวจ่าเทียมมาพอดีเลยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวเป็นไงคุยกันไปถึงไหนแล้วล่ะเนี่ย <laughs> ได้ข้อสรุปกันหรือยังแล้วครับเนี่ยแม่โชคดีครับเผอิญวันนี้แม่ผู้กองร้องไห้ร้องห่มตามผมมา <laughs> เผื่อท่านจะมีรายละเอียดอะไรดีๆมาแนะนำเชิญครับท่านครับ
ก็ยินดีมากๆเลยนะครับและผมก็ดีใจที่พวกเราให้ความสนใจในเรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมนะครับ เพื่อดูแลชุมชนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าอาศัยเฉพาะกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างพวกเราเนี่ยก็คงดูแลกันไม่ทั่วถึงถ้าพวกเราช่วยกันดูแลเนี่ยชุมชนของพวกเราจะน่าอยู่ขึ้นแล้วพวกเราเข้าใจหลักการการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน7ขั้นตอนแล้วหรือยังครับ
ขอบคุณครับผู้กองแค่นี้แหละครับพวกผมนะฮะก็เลยอยากให้ครูปิวครับในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับเป็นผู้นำในการรวบรวมคนในหมู่บ้านเข้ามาร่วมทำกิจกรรมแล้วก็ร่วมทำความเข้าใจกันด้วยครับ
ทุกคนว่าไงครับเห็นด้วยกันไหมครับเนี่ย
ยังตกลงกันไม่ได้เลยจ้าเถียงกันไปเถียงกันมาสงสัยจะเหลวซะละมั้ง
ขออนุญาตแนะนำต่อนะครับ คือผู้นำเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวเราสามารถทำงานร่วมกันได้ โดยแบ่งหน้าที่กันไป ซึ่งจะได้เกิดความหลากหลาย แล้วก็ไปครอบคลุมคนหลายกลุ่มหลายอาชีพ เราเรียกว่าคณะกรรมการหรือคณะทำงานโดยจะเป็นพวกเราทั้งหมดที่นี่หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้ให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำ จะได้สำเร็จเพราะว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ย อาจจะไม่สำเร็จก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจะดีกว่าครับ
ใช่ ใครๆก็ไปช่วยทำงานกันได้อย่างกับคุณลักษณ์อย่างเงี้ยเป็นหัวหน้ากลุ่มแม่บ้าน ก็สามารถที่จะมาร่วมงานกันได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะแล้วก็สามารถที่จะไปพูดคุยกับกลุ่มแม่บ้านได้สะดวกด้วยเผื่อเวลามีข้อคิดเห็นอะไรมันก็ได้คุยกันง่ายขึ้นนะฮะหรือว่าคุณนาดินเนี่ย นะครับก็รู้จักกับเด็กๆวัยรุ่น ภาษานี่เขาพูดคุยกันรู้เรื่องเขาคุยแล้วกันเนี่ยรู้เรื่องหมดวัยรุ่นนะ ก็เป็นหัวหน้าเด็กๆได้ หรือว่าไงครับ คุณกล้า
อืมก็น่าจะจริงอย่างที่จ่าว่านะครับ คุณสมบัติว่าไงครับ
งั้นผมก็เห็นด้วยนะครับทุกคนว่าไงครับ ถ้าหากว่าคิดเหมือนกันงั้นผมก็ขอรับหน้าที่เชิญคุณลักษณ์และเชิญคุณนารินนะครับมาร่วมประชุมกันวันที่เราจะประชุมกับสมาชิกวันนั้นน่ะต้องขอเชิญผู้กองกับจ่าด้วยนะครับ
แม้ว่าในตอนแรกจะไม่ค่อยร่วมมือกันเท่าไหร่ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ชี้แจงทำความเข้าใจถึงประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับ และแนะนำให้ลองทำดู แม้ว่าบางคนจะทำยังไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีใช่ไหมครับ